โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต
นวัตกรรมการถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต สร้างคนดีสู่สังคม สร้างรอยยิ้มสู่โรงเรียน ด้วย Nanon smail Model โดยนางวิรัตน์ รักภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนานอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ความสำคัญของผลงาน เหตุผล แรงบันดาลใจ โรงเรียนวัดนานอนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต จึงได้บูรณาการเข้ากับโครงการกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการอยู่ คือโครงการโรงเรียนวิถีพุทธวิถีไทย โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ โครงการดนตรีสู่ชุมชน โครงการสมองกลสู่โครงงาน ทางโรงเรียนจึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนาคุณลักษณะสุจริตห้าประการของนักเรียนโรงเรียนวัดนานอน ในรูปแบบสร้างคนดีสู่สังคมสร้างรอยยิ้มสู่โรงเรียนด้วย Nanon smail Model แนวคิดหลักการสำคัญ คือหลักการมีส่วนร่วมจากคณะกรรมการสถานศึกษา ครูผู้ปกครองและนักเรียน นโยบายเชิงรุกเป็นการทำงานที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เน้นวิธีการที่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว คุ้มค่าและมีคุณภาพ หลักการจัดกิจกรรมแบบเชิงรุก เน้นการปฏิบัติจริง ทำจริง การสร้างภาคีเครือข่าย ในการดำเนินกิจกรรมโครงการจากชุมชน องค์กรเอกชน การใช้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพองค์จรเดมมิ่ง และการบริหารแบบมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณลักษณะสุจริตห้าประการ จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานนวัตกรรมการถอดบทเรียน จุดประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหาร เพื่อพัฒนาคุณลักษณะสุจริตรูปแบบสร้างคนดีสู่สังคม สร้างรอยยิ้มสู่โรงเรียนด้วย Nanon smail Model เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะสุจริตห้าประการ เพื่อสร้างเครือข่ายครูผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนและองค์กรในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการสร้างองค์กรสุจริต เป้าหมาย ครูผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดนานอนร้อยละร้อยมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตและปลูกฝังคุณลักษณะสุจริตห้าประการให้แก่นักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดนานอนร้อยละร้อยมีคุณลักษณะสุจริตห้าประการ
กระบวนการผลิตนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม โรงเรียนวัดนานอนได้ดำเนินงานโรงเรียนสุจริต โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ปรับปรุงพัฒนาชื่นชม กำหนดนโยบายวิสัยทัศน์พันธกิจ ผ่านกระบวนการ N A N O N นานอน คือการกำหนดปัจจัยความสำเร็จเป็นเป้าหมาย ทำงานแบบนโยบายเชิงรุก มุ่งจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีเครือข่ายสนับสนุนและเผยแพร่ผลงาน ส่งผลให้เกิดรอยยิ้มในโรงเรียนสมาย เมื่อนักเรียนมีคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ก่อให้เกิดสังคมสุจริตในโรงเรียนและส่งผลต่อชุมชน มี สี่ ขั้นตอน ขั้นวางแผน P ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis มีการประชุมกำหนดแผนงานโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดนานอน สร้างรูปแบบการจัดโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี ขั้นตอนที่สอง ขั้นดำเนินการ ดู โรงเรียนมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง N Necessary ปัจจัยความจำเป็น ศึกษาสภาพปัญหาปัจจัยความจำเป็นเพื่อกำหนดความต้องการ ในการพัฒนาขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต นำมาจัดลำดับความสำคัญวางแผนกำหนดกรอบในการสร้างและพัฒนา เพื่อดำเนินการกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง A Active นโยบายเชิงรุก ร่วมประชุมวางแผนดำเนินงานของคณะกรรมการทีมบริหารผู้รับผิดชอบโครงการ กำหนดนโยบายการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มีการประชุมวางแผนคัดเลือกโครงการ โดยคัดเลือกโครงการ สี่ โครงการ N New Phenomenon บวก O Operation ดำเนินการจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง โดยการใช้กระบวนการ ซี เอ อาร์ พี แครป ดังนี้ C Collective Agreement สร้างข้อตกลงร่วมกัน เป็นกระบวนการที่ครูผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้สอนต้องดำเนินการเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้เกิดกับนักเรียนก่อนการทำกิจกรรม และนักเรียนต้องร่วมกันสร้างข้อตกลงก่อนการทำกิจกรรม A Active Learning เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และที่สำคัญนักเรียนต้องทำกิจกรรมตามข้อตกลงที่ได้ร่วมกันกำหนดไว้ R Reflection การสะท้อนผลงาน การถอดบทเรียนโดยครูผู้รับผิดชอบโครงการ ครูผู้สอนในรายวิชาต่างๆ นำนักเรียนสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมในรูปกระบวนการกลุ่ม P Portfolio สร้างผลงาน คือการนำความรู้มาจัดทำเป็นผลงานผ่านการบูรณาการในชั้นเรียนตามกลุ่มสาระต่างๆ สี่ N Network เครือข่าย การมีส่วนร่วมจากภายในและภายนอกองค์กร การสนับสนุนงบประมาณ สนับสนุนบุคลากร ขั้นตอนที่สาม ขั้นตรวจสอบ C เป็นการตรวจสอบการบริหาร การขับเคลื่อน การดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริต ตรวจสอบระยะเวลาวิธีการขั้นตอนการทำงาน และคุณภาพของการบริหารจัดการ คุณภาพนักเรียน สี่ ขั้นประเมินผล Act มีการประเมินผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามวงจร พี ดี ซี เอ มีการระดมสมองเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา หาจุดอ่อน จุดแข็ง เพื่อนำผลที่ได้จากการระดมสมองเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาวางแผน กำหนดกลยุทธ์ในการจัดทำแผนปฏิบัติการในปีถัดไป
การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตตามโครงการในแผนปฏิบัติการตามรูปแบบสร้างคนดีสู่สังคมสร้างรอยยิ้มสู่โรงเรียนด้วย Nanon smail Model เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ตามโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการวิถีพุทธวิถีไทย เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนนำหลักพุทธธรรมหรือองค์ความรู้ที่เป็นคำสอนในพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรม โรงเรียนวัดนานอนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านกายภาพที่เหมาะสม ด้านกิจกรรมพื้นฐานวิถีชีวิตโดยมีกิจกรรมโดยรวม ดังนี้ กิจกรรมวันสำคัญ งานประเพณี กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมวิถีชีวิตตามแนวพระพุทธ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมทำความดีตลอดวัน กิจกรรมพบกันสุดสัปดาห์ โครงการดนตรีสู่ชุมชน นักเรียนโรงเรียนวัดนานอนได้เข้าร่วมกิจกรรมดนตรีคิดเป็นร้อยละหกสิบของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งมีกิจกรรมการเรียน การฝึกซ้อม การแสดง โดยแบ่งเป็นวงดนตรีทั้งหมด ห้า วง คือวงโยธวาทิต วงดนตรีสตริง วงเมโลเดียน วงกอมโบ และแตรวง โครงการสมองกลสู่โครงงาน เป็นโครงการที่ใช้ทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ และ coding เป็นความรู้ที่ผู้เรียนสามารถต่อยอดและพัฒนาเป็นผลงานของตนเอง เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรู้ถึงโทษของอินเทอร์เน็ต และนำประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตไปใช้ให้ถูกต้อง มีกิจกรรมสนุกกับหุ่นยนต์ กิจกรรมเกมสร้างสรรค์ กิจกรรมต้องโลกกว้าง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นกิจกรรมตามปรัชญา ความพอเพียง มีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลป์สู่อาชีพ กิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้นักเรียนเกิดความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนวัดนานอนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินค่านิยม สิบสอง ประการ ผลการประเมินคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ ผ่านการประเมินตามหลักสูตรระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละร้อยจากรายงานผลการประเมินทั้งหมด ด้านครู ครูมีรูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการของนักเรียน โรงเรียนวัดนานอนที่เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพ ครูมีเครือข่ายเพื่อนครูผู้บริหารชุมชนองค์กรภาครัฐเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต ด้านชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับนักเรียน และนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมของชุมชน ทำให้นักเรียนมีความรักความภาคภูมิใจในชุมชน โรงเรียนได้เผยแพร่ผลงานและประชาสัมพันธ์กิจกรรม ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน
ปัจจัยนำไปสู่ความสำเร็จ ภายใน ผู้บริหารให้ความสำคัญในการสนับสนุนโครงการกิจกรรม มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมปลูกฝังส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนเองมีความตั้งใจและพร้อมในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรม ภายนอก คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนให้ความร่วมมือสนับสนุน นวัตกรรมการถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต สร้างคนดีสู่สังคม สร้างรอยยิ้มสู่โรงเรียนด้วย Nanon Smile Model เป็นผลมาจากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารครูนักเรียนชุมชนในการสร้างสังคมสุจริตในโรงเรียนวัดนานอน
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคน